覚えないのは。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME วันนี้เรามาอยู่กับเกม ULTRAMAN BE ULTRA กันนะครับ ครั้งนี้จะเป็นคลิปโปรเจกต์เกี่ยวกับการทำตัวละคร XUR ตอนนี้เนี่ยเราไม่หวังตัวละครใหม่ของเกม BE ULTRA แล้วนะครับ จะไปหวังเนี่ยรอให้แอนิเมชันภาคที่ 3 ฉาย แล้วก็รอเนื้อหาของนิยายน่าจะดีกว่า anime คือปลงแล้ว ครั้งนี้ก็เลยจะมาพูดถึงตัวละคร XUR กันดีกว่าครับ ตัวละคร XUR ในเกมเนี่ยมีการอัพเข้ามาเรื่อยๆเลย ไม่มีการนำตัวละครใหม่มาสักทีนึงก็เรียกว่าปงกันไป ครั้งนี้ก็เลยจะพูดถึงตัวละคร XUR ว่าตัวไหนดี ตัวไหนน่าปั้น ตัวไหนเหมาะกับทีมของเรา ตัวละคร XUR เนี่ยสำหรับสายฟรีแล้ว มันเรียกได้ว่าใช้เวลาและทรัพยากรในการปั้นที่นานมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นสายเติมเนี่ยมันเติมแป๊บเดียวมันก็ทำได้แล้ว แล้วเงินในเกมเนี่ยก็เก็บค่อนข้างยาก 1ตัวละครในการปั้น XUR เนี่ยใช้เวลานานมากนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยคือกินเวลาเป็นเดือนๆเลยก็ว่าได้ แล้วถ้าเกิดว่าสายฟรีอยากจะปั้นตัวละคร XUR สักตัวหนึ่งเนี่ยเราจะเลือกตัวไหนดีเป็นตัวแรกนะครับ ก็มาทำคลิปนี้เลยแล้วกัน ตัวละคร XUR ในปัจจุบันนะครับเพิ่งมีการอัพตัวละครล่าสุดเข้ามา นั่นก็คือ Seven Rifle นั่นเอง โดยนับรวมกันแล้วตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดก็คือ 24 ตัวครับ แล้วเราจะเอาตัวไหนดี ครั้งนี้จะทำคลิปแยกกันนะครับ จะเป็นตัวละคร XUR ที่น่าปั้นกับ XUR ที่ไม่น่าปั้นนั่นเอง อันดับแรกก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าระดับ XUR นั้นคือระดับสูงสุดของเกม ซึ่งระดับสูงสุดในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกตัวจะทำได้นะ มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อทีมงานนั้นมีการทำให้มันสามารถเปลี่ยนเป็น XUR ได้ จะเรียกกันว่าการปลด limiter นั่นเองครับ การปลด limiter XUR เนี่ยจะใช้ทรัพยากรแล้วก็ใช้ของในการอัพที่เรียกได้ว่าตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10 ล้านนะครับ ซึ่งถือว่าแพงมากเลยในเงินของเกมแล้ว 10 ล้านนี้เนี่ยยังไม่นับเรื่องอุปกรณ์ที่เป็น XUR ด้วยนะครับ ถ้านับอุปกรณ์ที่เป็น XUR ด้วยเนี่ยรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า100 ล้านของเงินในเกมครับ ซึ่งโคตรแพงเลย แค่เงินล้านเดียวเนี่ยหาก็ยากชิบหายวายวอดอยู่แล้วนะครับสำหรับสายฟรี ก็กลายเป็นว่ามันค่อนข้างที่จะทำยากมากเลย ในการทำ XUR เนี่ยจะต้องเข้าโหมด limiter ก่อน ทำการฟาร์มโหมด limiter เพื่อเอาของไปใช้ในการสุ่มกาชา ในการสุ่มกาชานั้นเราถึงจะได้วัสดุมาใช้ในการอัพตัวละคร XUR นั่นเองครับ แล้วตัวละคร XUR มันก็จะแบ่งเป็นซีซั่นด้วยนะว่าตัวละคร XUR ของซีซั่นนี้เราสามารถที่จะสุ่มเอาวัสดุในการทำได้ แต่ถ้าเป็นตัวละครที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสุ่มหาวัสดุได้แล้วนะครับ วิธีการทำ XUR ของตัวละครที่ผ่านไปแล้วก็คือจำเป็นจะต้องเอาเศษ XUR ของตัวละครที่เราไม่ใช้ไปแลกหรือว่าเอา XUR ที่มันเป็นของเหลือจากการสุ่มนั้นไปแลกเท่านั้นครับ จุดนี้จะทำให้ตัวละคร XUR ที่ผ่านไปแล้วนั้นทำยากมากกว่าตัวละคร XUR ของซีซั่นปัจจุบัน จะเสียเวลาในการทำที่นานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก ในจุดนี้ถือว่าเข้าใจตรงกัน เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ในคลิปนี้เราจะพูดถึงตัวละคร XUR ที่ไม่น่าปั้นนะครับ แค่อันนี้เนี่ยมันพูดถึง rate ในปัจจุบันนะ แล้วก็การไม่น่าปั้นในที่นี้เนี่ยหมายถึงการเอาไปลงเล่น PVP นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในการต่อสู้ปกติ หรือว่าแรงอวยอยากจะปั้นก็ปั้นไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของการต่อสู้ PVP เนี่ยมันเป็นจุดที่ไม่น่าปั้นเอาซะเลย แล้วยิ่งถ้าทีมไม่พร้อมเนี่ยก็ยิ่งไม่ควรจะปั้นนะครับ เรามาพูดถึงตัวละครตัวแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คืออุลตร้าแมนนั่นเองครับ อุลตร้าแมนชินจิโร่เนี่ยมันเป็นตัวละครแจกฟรีของเกม แล้วก็ไม่ใช่ระดับ UR นะครับ มันเป็นระดับ SR ซึ่งระดับ SR นี้เนี่ยในการทำเป็น XUR นั้นจะเปลืองทรัพยากรยิ่งกว่าตัวละคร UR ถึง 2 เท่าด้วยกันครับ ก็คือเสียมากยิ่งกว่าเดิมซะอีก แล้วตัวละครอุลตร้าแมนของชินจิโร่เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่เก่งนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวแจกฟรีที่เป็นตัวแรกของเกมเลยก็ว่าได้ ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำหาเหวอะไรไม่ได้เลยทำตันก็ไม่ได้ damage ก็เบานะครับ จากการอัพเป็น XUR เนี่ยจะเพิ่มความเก่งของตัวละครขึ้น 20% ซึ่งถือว่าเยอะไหมเยอะแต่เดิมทีแล้วตัวละครมันไม่เก่งไงครับ เลยกลายเป็นว่าไม่ต้องอัพจะดีที่สุด อันหนึ่งคือมันเปลือง 2 ก็คือมันกระจอกงอกง่อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับอุลตร้าแมน B Type ปลด limiter กับอุลตร้าแมนชินจิโร่ปลด limiter แล้วตัวนี้เป็นตัวละครที่ไม่ควรจะอัพมากที่สุดนะครับ ก็จะผ่านตัวแรกไป ต่อไปก็คือตัวที่ 2 ครับอุลตร้าแมนเซเว่น อุลตร้าแมนเซเว่นเป็นตัวที่ 2 ที่ไม่ควรอัพมากที่สุด เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันก็เป็นตัวแจกฟรีที่มาพร้อมกับอุลตร้าแมนชินจิโร่ครับ ตัวละครจะเป็นระดับ UR ก็จริง แต่ว่าตัวละครตัวนี้มันทำหาเหวอะไรไม่ได้เหมือนกันครับ damage ก็น้อยทำตันก็ไม่ได้ ความเร็วในการโจมตีก็ต่ำ แถมเป็นตัวโจมตีระยะประชิด ซึ่งตัวโจมตีระยะประชิดในปัจจุบันเนี่ยจะโดนตัว meta ที่มีความเร็วของท่าไม้ตายสกัดตัวละครตัวนี้ก่อนนั่นเอง ตัวละครที่เป็นระดับ meta เนี่ยจะมีระยะเวลาในการชาร์จท่าไม้ตายอยู่ที่ 4.6 วินาที นั่นคือเร็วสุดนะครับ แถมสามารถที่จะทำตันได้ด้วย ส่วนตัวของเซเว่นเนี่ยจะอยู่ราวๆ 10 วินาทีครับ ซึ่ง 10 วินาทีเนี่ยไม่สามารถที่จะทำตันได้ด้วยนะ จะโดนคนอื่นใช้ท่าไม้ตายใส่ไปก่อน 2 ฮิตเต็มๆครับ นี่ยังไม่นับตัวละครอื่นอีกด้วยนะ ยิ่งฝั่งตรงข้ามมี meta ถึง 3 ตัว ที่มีความเร็วในการใช้ท่าไม้ตาย 4.6 วิหมดเลยเนี่ย คิดว่าเซเว่นที่เป็นแนวหน้านั้นจะทำอะไรได้ครับ ไม่ใช่ตัวแทงด้วยซ้ำแถมตัวละครนั้นค่อนข้างที่จะบางเลย ถ้าเกิดว่าโดนโจมตีเน้นๆไปในช่วง 10 วิแรกของเกมที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยไร้ประโยชน์ไหมล่ะครับไร้ประโยชน์ก็โคตรไปเป็นเป้านิ่งให้เขาตีชัดๆเลย ระดับ XUR ของเซเว่นนั้นจะเพิ่ม status ความเก่งขึ้นมา 13%แต่ก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีครับ เพราะตัวละครมันทำอะไรไม่ได้ไง แค่เพิ่ม damage ขึ้น 13% เพิ่มเลือดขึ้น 13% ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับไปต่อกันที่ตัวละครตัวที่ 3 ครับตัวละครตัวที่ 3 ที่ไม่ควรอัพเลยก็คือตัวของทาโร่ร่างไฟนั่นเองครับทาโร่ร่างไฟเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่สมเหตุสมผลของเกมนะครับก็คือมันเป็นตัวที่ทีมงานแม่งสิ้นคิดในการสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมาทาโร่ร่างไฟนั้นเป็นตัวโจมตีระยะไกลที่ยืนอยู่แนวหลังของการต่อสู้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ตายนั้นมันเป็นถ้าไม่ตายที่สร้างวงไฟอ้อมตัวเองขึ้นมาถ้าเกิดว่าศัตรูเข้าวงไฟนี้จะโดน damage อยู่ที่ 130% ถึง 140% แล้วก็จะเพิ่ม damage ของการโจมตีตัวเองขึ้นมาอีก 50% ครับประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้แหละตัวเองเป็นตัวโจมตีระยะไกลที่ยืนอยู่ที่แนวหลังแต่ถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะต้องให้ศัตรูเข้ามาโดนวงไฟซึ่งเป็นระยะประชิดของตัวเองครับถ้าตัวแนวหน้าไม่ตายก่อนคิดว่าศัตรูจะเดินเข้ามาใส่วงไฟไหมล่ะครับไม่มาอย่างแน่นอนแล้วถ้าเกิดแก้ทางโดยให้ตัวละครตัวนี้ไปยืนแนวหน้าแทนล่ะมันตายอย่างแน่นอนครับเพราะเลือดตัวละครค่อนข้างน้อยเป็นอย่างมากเลยเลือดตัวละครเนี่ยระดับ XUR นั้นมีเพียงแค่ 300,000 กว่าเท่านั้นนะครับโดนตัวแนวหน้าใช้ meta ตบไม่กี่วิก็ตายแล้วครับแล้วถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ไปยืนแนวหลังก็ไม่สามารถที่จะใช้ถ้าไม่ตายสร้าง damage ความเสียหายได้จะใช้ได้เพียงแค่การเพิ่ม damage ของตัวละครขึ้น 50% แล้วตัวละครเนี่ยมี damage ในการโจมตีอยู่ที่ 8,400 ครับ damage เพิ่มขึ้น 50% เหมือนจะดูดีแต่ว่าการเพิ่มขึ้นนี้มันจะเพิ่มเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นนะครับแล้วการโจมตี1ฮิตของตัวละครจะใช้เวลา 2 วินาทีหรือก็คือตัวละครตัวนี้นั้นสามารถโจมตีโดยมี damage เพิ่มขึ้น 50% ได้เพียงแค่ 3 ฮิตเท่านั้นครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีมากยิ่งขึ้นเลยสู้ตัวละครที่สามารถใช้ถ้าไม่ตายสร้าง damage ความเสียหายเป็นพันหรือ 2,000 น่าจะดีกว่าแล้วยังเป็นตัวระยะไกลที่มีเลือดหนาพร้อมกับทำ stun ศัตรูได้ด้วยตัวละครตัวนี้ไม่สามารถที่จะทำ stun อะไรได้เลยครับก็กลายเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่เหมาะสมอย่างที่สุดแล้วก็การเพิ่ม status เป็น XUR เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 8.9% เท่านั้นไปต่อกันที่ตัวละครที่ 4 ครับอุลตร้าแมนสูตรคิงอุลตร้าแมนคิงนั่นเองอุลตร้าแมนคิงเนี่ยบอกได้เลยว่าแม่งโคตรเก่งเก่งมากถ้าทีมมันพร้อมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทีมไม่พร้อมเลยแล้วอัพ XUR ได้เพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยอัพคิงโคตรไม่เหมาะไม่เหมาะสุดๆเลยตัวละครตัวนี้นั้นมันไม่เหมาะสำหรับปัจจุบันเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครโจมตีระยะกลางครับตัวละครโจมตีระยะกลางเนี่ยไม่ใช่ตัวละครโจมตีระยะไกลนะระยะไกลเนี่ยจะไม่เดินขึ้นแนวหน้าในการโจมตีครับแต่ว่าตัวระยะกลางเนี่ยจะเดินขึ้นแนวหน้าในการโจมตีแล้วปัจจุบันมันมีตัว meta ที่โจมตีใส่พวกระยะกลางพร้อมกับพวกระยะประชิดได้ครับก็คืออุลตร้าแมนคิงมีโอกาสที่จะโดนโจมตีสูงมากเลยและตัวละครมันก็บางพอๆกันกับไอตัวทาโร่ก่อนหน้านี้ครับจุดเด่นของอุลตร้าแมนคิงก็คือการรวบศัตรูพร้อมกับสร้าง damage ความเสียหายได้ด้วยแต่ว่าระยะเวลาในการใช้ถ้าไม่ตายมันอยู่ที่ 9 วินาทีครับถ้าเกิดว่าเจอตัวละคร meta สกัดก่อนก็จบข่าวทันทีเลยแล้วตัวละคร meta ที่มีโอกาสเจอมากที่สุดก็คือตัวของอาเดตครับอาเดตมีความสามารถในการโจมตีศัตรูให้ติดสถานะ stun กับสถานะลอยฟ้าครับ สถานะ stun เนี่ยสามารถใช้การลบล้าง debuff ได้ แต่สถานะลอยฟ้าเนี่ยไม่สามารถใช้การลบล้าง debuff ได้นะครับอุลตร้าแมนคิงจะมีโอกาสโดนติดสถานะลอยฟ้าก่อนเพื่อนเลย เลยกลายเป็นว่าจะต้องหาตัวสกัดอาร์เดก่อน โดยอาร์เดนั้นจะมีระยะเวลาในการใช้ท่าไม้ตายอยู่ที่ 5.5 วินาที เราจะต้องมีตัวละครที่ใช้ท่าไม้ตายเร็วกว่านั้น นั่นก็คือตัวของดิลเลอร์ที่มีระยะเวลาในการใช้ท่าไม้ตายอยู่ที่ 4.6 วินาที พร้อมสามารถทำ stun ได้ แต่ในจุดนี้มันจะอยู่ที่ดวงด้วยนะครับว่าดิลเลอร์จะใช้ท่าไม้ตายไปสกัดอาร์เดหรือว่าใช้ท่าไม้ตายไปสกัดตัวอื่นแทน จะอยู่ที่ดวง แล้วอุลตร้าแมนคิงอย่างที่บอกครับว่าทีมต้องพร้อม โดยทีมจะต้องมี meta เหมือนกัน ก็คือต้องมีอาร์เดมีดิลเลอร์และมีเอเลียนเบลครับ เอเลียนเบลเนี่ยสามารถเอาเรโอกับแอสตาและอุลตร้าแมนซีโร่ไชนิ่งมาเป็นตัวแทนได้ครับ แม่งมีแต่ตัวแพงๆทั้งนั้นเลย ถ้าตัว meta แนวหน้าของเราสามารถที่จะสกัดศัตรูทำให้อุลตร้าแมนคิงใช้ท่าไม้ตายได้แล้วเนี่ยจะต้องมีตัวแนวหลังอีกตัวหนึ่งเพื่อสร้าง damage ความเสียหายในตอนที่คิงรวบศัตรูครับ โดยตัวที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวในปัจจุบัน ก็คืออุลตร้าแมนซีโร่ในร่างฟอร์มปกติกับอุลตร้าแมนเมบิอุสนั่นเองครับ ต้องมีอีก 2 ตัวนี้อีกด้วยนะเว้ย ถึงจะเหมาะสมตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับอุลตร้าแมนคิงเนี่ยเลยเป็นตัวละครที่โคตรแพงสำหรับคนที่อยากจะอัพคิงให้เป็น XUR เนี่ยต้องมีไอ้พวกนั้นก่อนนะครับ ถ้าไม่มีไม่ต้องคิดที่จะอัพเลยเปลืองทรัพยากรทิ้งเปล่าๆเอาไปอัพตัวละคร SUR ตัวอื่นน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ เราไปต่อกันที่ตัวละครตัวต่อไปครับอุลตร้าแมนสูตรมารีนางเอกที่จะมีการปรากฏตัวเวอร์ชันอุลตร้าแมนสูตรในแอนิเมชันภาคที่3มันเองครับ ตัวของมารีเนี่ยจะเป็น healer ที่โจมตีระยะไกล ความสามารถของเธอก็คือการ heal พร้อมกับการโจมตีในเวลาเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าการโจมตีโดนศัตรูจะเป็นการสร้าง damage ถ้าเกิดการโจมตีโดนพวกตัวเองก็จะกลายเป็นการ heal นั่นเอง มองจากจุดนี้มันก็ดีนี่หว่า ใช่ครับมารีมันดี แต่ว่ามารีเนี่ยทำไมถึงเป็นตัวละครที่ไม่ควรอัพเป็น XUR ไปได้วะ เนื่องจากว่ามารีเนี่ยแค่ SUR ก็พอครับ XUR ไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าการ heal ของเธอเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 11%แต่มันติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าตัวของมารีเนี่ยมันไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่ามันมีตัวละครที่ดีกว่าครับ ก็คือตัวละครอย่างเอเรียนวาลกี้นั่นเอง วาลกี้ร่างมนุษย์เนี่ยจะเป็น healer ที่ทำได้เหมือนกับมารีทุกประการเลย แถมทำได้ดีกว่าด้วย เพราะว่าวาลกี้เนี่ยจะมีความเร็วในการใช้ท่าไม้ตายที่เร็วกว่าทำให้การ heal นั้นถี่กว่า รวมไปถึงตัวของวาลกี้นั้นสามารถที่จะลบล้าง debuff ได้ด้วย ในขณะที่มารีนั้นทำได้เพียงแค่การ heal อย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใน ID เราเนี่ยมีมารีกับวาลกี้ก็คือเอาวาลกี้ไปอัพเลยดีกว่าครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีวาลกี้ล่ะ รอวาลกี้ก่อนก็ได้ครับ ไม่สายเกินไป ในปัจจุบันของการลงเล่น PVP เนี่ยตัวของมารีมันไม่สามารถที่จะฮิวทันได้นะครับเพราะใช้เวลาในการฮิวถึง 12 วินาทีครับตัวอื่นเขาทำอะไรไปถึงไหนต่อไหนแล้วนั่นเองกว่าจะฮิวได้ดีไม่ดีคนในทีมแนวหน้าตายก่อนซะอีกครับถ้าจะอัพมารีเป็น XUR สู้อัพวอลกี้หรือว่าอัพตัวละคร damage โจมตีแนวหลังน่าจะดีกว่านั่นเองไปต่อกันที่ตัวละครตัวต่อไปครับนั่นก็คือตัวของอุลตร้าแมนสูตรไดนานั่นเองอุลตร้าแมนสูตรไดนาเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่สมเหตุสมผลของเกมเหมือนกันกับอุลตร้าแมนทาโร่ร่างไฟเลยครับไม่สมเหตุสมผลเหมือนกันเป๊ะๆเลยก็คือตัวของอุลตร้าแมนไดนาที่มาในเกมเนี่ยเป็นเวอร์ชัน Strong Type แล้วก็เป็นตัวโจมตีระยะไกลครับ Strong Type แต่โจมตีระยะไกลคือเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันแปลกๆนะครับ โดยตัวละครเนี่ยจะมีค่าเลือดกับค่าเกราะป้องกันที่เยอะมาก ซึ่งเหมาะกับการเป็นแท้งแต่กลายเป็นว่าตัวละครนั้นเป็นตัวโจมตีระยะไกลที่ไปยืนแนวหลังแทน อีกทั้ง damage การโจมตีปกติและท่าไม้ตายของไดนาไม่แรงนะครับ ความสามารถของไดนานั้นจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายยิงปืนใส่ศัตรู แล้วปืนเสือกมี bug ยิงเป๋และยิงไม่โดนด้วยนะครับ พร้อมกับระยะเวลาในการยิงนั้นเสียเวลาถึง 14 วินาทีครับทำหาเหวอะไรไม่ได้เลย ท่าไม้ตายของมันนั้นคือการทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวช้ากับโจมตีช้าครับถ้าเกิดว่ามันยิงโดนนะปัญหาคือมันเสียเวลานานพร้อมกับมี bug ที่มันยิงไม่ค่อยโดนนี่แหละครับทำให้การเอาไปเล่นเนี่ยจะไม่ได้ใช้ความสามารถนี้แต่จะเอาความสามารถที่ตัวมันเลือดเยอะกับเกราะเยอะไปเป็นแท้งยืนแนวหน้าซะมากกว่าครับเป็นตัวระยะไกลที่เอาไปยืนแนวหน้ารับตีนอย่างเดียวล้วนๆเลยมันไว้ใช้ในกรณีที่ ID เราไม่มีแท้งรับตีนกับตัว meta นั่นเองครับสามารถเอาตัวนี้ไปแทนได้แต่ก็ไม่เหมาะสำหรับการอัพเป็น XUR อยู่ดีเพราะเปลืองทรัพยากรเกินเหตุครับไม่คุ้มนั่นเองสู้เอาทรัพยากรไปอัพตัวละครอื่นเป็น SUR ยังคุ้มกว่าตัวนี้เป็น XUR ซะอีกครับโอเคเราไปต่อกันที่ตัวต่อไปนั่นก็คืออุลตร้าแมนสูตรทาโร่อันนี้จะเป็นเวอร์ชันสวมชุดเกราะแหละอุลตร้าแมนสูตรทาโร่เนี่ยมันเป็นตัวปัญหาที่มี bug เหมือนกันครับก็คือ bug ถ้าไม่ตายที่มันจะไม่โดนศัตรูแล้วจะมีระยะเวลาในการใช้ท่าไม้ตายอยู่ที่ 12 วินาทีครับไม่กินแดกพวก meta 4.6 วิอยู่ดีเลยกลายเป็นว่าแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจริงแต่ว่าตัวละครตัวนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องที่ว่ามันมี passive ต่อยศัตรูปลิวกระเด็นนั่นเองครับในการต่อยศัตรูปลิวกระเด็นเนี่ยก็จะเกิดปัญหาขึ้นเหมือนกันก็คือตัวมันจะวิ่งไปใส่ศัตรูซึ่งก็เสียเวลาอีกเหมือนกันเป็น passive ที่ไม่เหมาะสมสำหรับการเอาไปเล่น PVP แต่มันจะเหมาะมากสำหรับการเอาไปลงเล่นด่านฟาร์มนั่นเองครับก็คือถ้าจะอัพตัวละครตัวนี้เป็น XUR เนี่ยสู้เอาไปอัพตัวอื่นดีกว่ามันอย่างแน่นอนแล้วเผื่อมีคนคิดว่าก็เอาไปอัพเพื่อใช้ด่านฟาร์มไงครับด่านฟาร์มไม่ต้องอัพก็ใช้ได้ครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็น UR ดาวเดียวเพียวๆมันก็สู้ด่านฟาร์มได้อย่างเหลือเฟือเลยครับแล้วตัวละคร SUR ที่คล้ายกับทาโร่พร้อมกับดีกว่าก็มีนะก็คืออุลตร้าแมนซีโร่สตองโคโรนาครับตัวนั้นเหมือนกับทาโร่เลยและดีกว่าก็คือเป็นทาโร่เวอร์ชันไม่มี bug นั่นเองครับของนี้จะดีกว่ามากเลยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ ก็รอสตองโคโรนาเป็น XUR น่าจะเหลือเฟือมากกว่า หรือว่ารอซีรีส์อุลตร้าแมนทาโร่เป็น XUR ตัวไหนสักตัวหนึ่งก็หรูกว่าแน่นอนครับ ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าผ่านไปก็แล้วกัน ต่อไปก็คือตัวของอุลตร้าแมนสูตร S ร่าง Stealth Mode นั่นเองครับเอสเตลเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ดีอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้น แล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกินทรัพยากรพร้อมกับทีมต้องดีเหมือนกับอุลตร้าแมนคิงเลยครับ ก็คือต้องมีเหมือนกับคิงเป๊ะๆแล้วตัวละครตัวนี้ถึงจะสามารถเกิดได้นั่นเอง จุดเด่นของเอสเตลก็คือท่าไม้ตายโคตรแรงเลยครับ โดยท่าไม้ตายนั้นจะมีอยู่ 2 แบบ จะเป็นแบบธรรมดากับแบบเก็บ stack โดยแบบธรรมดานั้นจะมีระยะเวลาในการใช้อยู่ที่ 4.6 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมาก แล้วการเก็บ stack เนี่ยจะต้องใช้ท่าไม้ตาย 2 ครั้งก่อน ก็คือต้องไปแล้ว 9 วินาทีครับ ในตอนที่ใช้ท่าไม้ตายครั้งที่ 3 จะเปลี่ยนท่าไม้ตายเป็นท่าไม้ตายแบบเก็บ stack สร้าง damage ความเสียหายสูงสุดในการยิงครั้งเดียวได้ถึง 345,000 ครับ แล้วท่าไม้ตายนี้ไม่กินเกจไม้ตายด้วยนะครับ ก็คือหลังจากใช้ท่าไม้ตายเก็บ stack ไปแล้ว สามารถปล่อยท่าไม้ตายธรรมดาต่อได้ทันที ท่าไม้ตายธรรมดาของเจ้าตัวเนี่ย damage จะอยู่ที่เกือบแสนนะครับ 90,000 กว่าๆแล้วนี่เป็นแบบ pure ๆไม่มีการติดอุปกรณ์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าติดอุปกรณ์ไปด้วยท่าไม้ตายไม่ต่ำกว่าแสนกว่าอย่างแน่นอนเว้ย แล้วรวมกันเนี่ย damage มันไม่ต่ำกว่า 500,000 อย่างแน่นอนครับ ยิงนัดเดียวโดนศัตรู1ตัวตาย 100% แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้โดนตัวเดียวล่ะ มันโดน 2-3 ตัวซ้อนกันเนี่ยแม่งตายเรียบเลยนะครับ เป็นตัวพลิกเกมได้ทันที แล้วปัญหาก็เหมือนกับอุลตร้าแมนคิงครับ คือทีมแม่งต้องโคตรแพงเลยจำเป็นจะต้องมีตัวอื่นก่อน แล้วค่อยมีตัวนี้นั่นเองครับ แล้วถ้าให้ดีเลยนะ มีคิงเอาไว้รวบ หรือว่ามีตัวละครที่สามารถทำตันศัตรูในช่วง 9 วิถึง 13 วินาทีได้ก่อนที่ตัวละครตัวนี้จะใช้ท่าไม้ตายใหญ่เนี่ย ถือว่าดีมากเลย เราไม่สามารถหวังพึ่งตัว meta ในการทำตันได้นะครับ เพราะมีโอกาสที่ meta จะตายก่อน แล้วเอเลี่ยนเบลกับดิลเลอร์ไม่สามารถที่จะทำตันได้ในช่วง 9 วิถึง 12 วินาทีด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็นปัญหาเหมือนกันก็คือต้องหาตัวอื่นอีก 1 ตัวมาเข้าทีมเพื่อใช้ในการทำตัน หรือว่ารวบศัตรูด้วยนั่นเองครับ ทีมแม่งแพงอยู่ดี ไปต่อกันที่ตัวต่อไปครับอุลตร้าแมนสูตร ซีเอิร์ธ XUR แนวหน้าเป็นสายแทงนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะว่าดีมันก็ดี จะว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีเลย คือแบบถ้าเกิดว่ามันจะดีเนี่ย คือมันจะต้องรอดจากช่วง 9 วินาทีแรกของเกมได้ครับ ถ้าเกิดว่าช่วง 9 วินาทีแรกของเกมได้ มันจะทำประโยชน์ให้กับทีมเลย เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาในการใช้ท่าไม้ตายที่นานพอสมควรครับ พวกตัว meta เนี่ยจะใช้ท่าไม้ตายได้ก่อนมัน ก็คือมันมีโอกาสจะตายก่อนเพื่อนนั่นแหละ เลยกลายเป็นปัญหา แต่ถ้าเกิดว่ามันรอดแล้วจนใช้ท่าไม้ตายได้เนี่ยจะเป็นของดีอยู่ เพราะว่าท่าไม้ตายของมันก็คือการทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะหลอนครับ สถานะหลอนทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถที่จะโจมตีได้ แล้วก็เดินแบบมั่วซั่วไปเลยเว้ย ในช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวละครอื่นๆในทีมจะสามารถโจมตีศัตรูได้แบบฟรีๆครับ ถือว่าเป็นของที่ดี แต่อย่างที่บอกว่ามันต้องรอดจากการโดนโจมตีในช่วง 9 วินาทีแรกของเกมให้ได้ก่อน ถ้ามันรอดได้ มีโอกาสชนะได้ครับแต่ยังไงซะก็ไม่ควรอัพตัวละครตัวนี้เป็น XUR นะครับ เนื่องจากว่าความสามารถของมันมีตัวอื่นที่ดีกว่า นั่นก็คือตัวของยูเรียน ยูเรียนเป็นแนวหลัง และทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะถูกชักใยได้ สถานะชักใยจะดีกว่าหลอนนะครับ เพราะว่าทำให้ศัตรูนั้นโจมตีใส่พวกเดียวกันเองครับ เพิ่ม damage ในการโจมตีให้กับทีมเราได้มากพอสมควรเลย ตัวของยูเรียนอัพ XUR จะดีกว่าตัวนี้ แล้วก็ยังมีตัวละครที่เป็นแค่ระดับ SUR ที่ดีกว่าตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน มีความสามารถเหมือนกันเลยครับ ก็คือติดสถานะหลอน นั่นก็คือตัวของเอเลียนเมฟิลัส ตัวของเอเลียนเมฟิลัสจะเหมือนกันกับตัวนี้ แต่ว่าเป็นตัวแนวหลังโจมตีระยะไกล อีกทั้งยังมีความสามารถในการสร้างเกราะ buff อีกด้วยนะครับ ของดีกว่าเห็นๆเลย ก็คือถ้าเป็นไปได้ มีตัวนี้ไม่ต้องอัพดีกว่า ไปอัพเมฟิลัสหรือว่าไปอัพตัวของยูเรียนน่าจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดมี 2 ตัวนี้ ตัวละครตัวนี้ไม่ต้องอัพก็ได้ มันอัพก็ดี แต่ไม่ต้องอัพดีกว่า ตัวต่อไปกันเลยอุลตร้าแมนสูตร 80 80 เนี่ยจะว่าดีมันก็ดีไม่ดีมันก็ไม่ดีนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโจมตีระยะไกลที่เน้นเรื่องการเก็บ stack เป็นการเก็บ stack โจมตีธรรมดาไม่ใช่ถ้าไม่ตายนะครับ การโจมตีธรรมดาของเจ้าตัวนั้นจะทำการเก็บ stack ทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน 1 stack จะทำให้ศัตรูนั้นเคลื่อนไหวช้าครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ ตัวที่มันโจมตีเนี่ยเป็นตัวที่อยู่แนวหน้า แล้วตัวแนวหน้าเขาไม่เคลื่อนไหวอยู่แล้วครับในช่วงต้นเกมทำให้ไม่สามารถใช้ความสามารถทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวช้าได้ก็คือไร้ประโยชน์เลย การเก็บ stack ของตัวละครนั้นจะเป็นการเก็บ stack 4 ครั้ง แล้วพอครบครั้งที่ 4 เนี่ยตอนที่ตัวละครใช้ถ้าไม่ตายนั้นจะสร้าง damage ความเสียหายจากตัว stack แต่ถ้าเกิดว่า stack นั้นมันไปถึงครั้งที่ 5 จะทำการลบล้าง stack ทันที ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะต้องไม่โดนสกัดเลยในระหว่างที่มันโจมตีแปลว่าแท้งแนวหน้าต้องดีทีมต้องแพงอีกเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าตัวมันถูกขัดจังหวะไม่สามารถเก็บ stack ได้ครบ 4 เนี่ย damage ความเสียหายมันก็จะไม่แรงเลย สู้เอาตัวละครตัวอื่นที่มี damage แรงพร้อมกับไม่ต้องมาพะวงเรื่อง stack น่าจะดีกว่าครับ stack ของการโจมตีธรรมดากับ stack ถ้าไม่ตายมันไม่เหมือนกันนะเว้ย stack ของถ้าไม่ตายเนี่ยจะมีระยะเวลาการคงอยู่ของ stack อยู่ที่ 9 วินาทีครับแต่ว่าระยะเวลาของตัว stack ของธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 5 วินาทีซึ่งน้อยกว่า มีโอกาสที่โดนสกัดแล้วตัว stack จะหายไปเลยครับเลยกลายเป็นว่าไม่คุ้มในการเอามาอัพตัวนี้ เพราะมันค่อนข้างมีเงื่อนไขในการใช้งานนั่นแหละ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยไปว่ากันในคลิปเดี่ยวของ 80 ก็แล้วกันครับ แต่เอาเป็นว่าตัวละครตัวนี้ไม่ต้องอัพตัวอื่นดีกว่าครับในเรื่องอัพเป็น XUR นั่นแหละ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปครับอุลตร้าแมนสูตรทีก้าสกายไทตัวละครตัวนี้เนี่ยเพิ่งอัพเป็น XUR เมื่อซีซั่นที่แล้วนี่เองครับ ตัวละครตัวนี้เรียกได้ว่ามึงไม่ต้องอัพก็ได้ เป็นตัวละครที่อารมณ์ประมาณเซเว่นครับ จบเลย คืออารมณ์เดียวกับเซเว่นเลย เป็นตัวละครที่บางแนวหน้า เลือดน้อย damage ไม่แรง มีปัญหาถ้าไม่ตาย พร้อมกับยังทำ stun ศัตรูไม่ได้ด้วย ตัวละครตัวนี้รู้สึกเหมือนทำคลิปเดี่ยวไปแล้วด้วยนะ ไปดูจุดนั้นแล้วกัน อัพเป็น XUR แล้วก็ยังไม่เก่งนะครับ ถ้าเกิดจะอัพตัวนี้เนี่ยไปอัพทีก้าธรรมดา น่าจะดีกว่านั่นเอง ต่อไปตัวละครตัวสุดท้ายที่ไม่น่าอัพเป็น XUR ครับ นั่นก็คืออุลตร้าแมนสูตร B Type ปลด limiter ตัวละครของชินจิโร่เวอร์ชั่นปลด limiter แบบ B Type นั่นเองครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเพิ่งอัพเป็น XUR ซีซั่นล่าสุดนี้เอง ก็บอกเลยว่ามึงไม่ต้องอัพก็ได้ <laughs> คือแบบตัวละครตัวนี้คือมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น มันเก่งแหละนะ มันเก่ง แต่มันมีเงื่อนไขที่พึ่งบอทนะครับ ในการเล่นเนี่ยจะพึ่งความฉลาดของบอทล้วนๆเลยเว้ย ถ้าเกิดว่าบอทฉลาดแม่งโคตรเก่ง แต่ถ้าเกิดว่าบอทโง่แม่งจะกากทันที ตัวละครจะเป็นตัวโจมตีระยะประชิด และมีท่าไม้ตายอยู่ที่ 4.6 วินาที ซึ่งท่าไม้ตายนั้นจะเป็นการสร้าง damage ความเสียหายในการฟันศัตรู หลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายแล้วมันจะทำการ warp ไปที่อื่นครับ ในตอนที่มัน warp ไปที่อื่นนี่แหละเป็นปัญหาเลย ถ้าเกิดว่าบอทฉลาดมันจะเข้าไปโจมตีตัวเดิม แต่ถ้าเกิดว่าบอทมันโง่มันจะเปลี่ยนตัวโจมตีทำให้ damage นั้นไม่เกาะกลุ่มครับ แล้วก็ในการ warp นั้นถ้า warp ไปใกล้ศัตรูมันจะฟาดต่อได้ทันที แต่ถ้าเกิดว่ามัน warp ออกไปไกลๆ มันจะเสียเวลาในการเดินมาอีกครับ ความต่อเนื่องในการต่อสู้ก็จะไม่มีเลย มันเป็นตัวที่มีปัญหา ท่าไม้ตายของมันนั้นมีเพียงแค่ damage เท่านั้นไม่สามารถที่จะทำ stun ศัตรูได้เลย และมีปัญหาอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ครับ มันพึ่งความสามารถของบอทเกินไป ถ้าเกิดว่าบอทฉลาดมันก็ดีไป แต่ว่าเราจะพึ่งบอททุกรอบขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่แน่นอนเว้ย ถ้าเกิดว่าลงเล่นต่อสู้ธรรมดาแล้วก็โอเคแหละ เราคุมเองมันไม่มีปัญหา แต่ถ้าลง PVP แล้วเราก็สวดมนต์ให้บอทฉลาดได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าบอทแม่งโง่ขึ้นมาจบข่าวทันที โอเค ก็จะหมดลงแล้วนะครับ กับตัวละครปลด limiter อุลตร้าแมน XUR ที่ไม่ควรอัพนะครับ ก็ไม่ควรปั้นนั่นแหละนะ ต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงตัวละครที่ควรอัพ แต่จะอยู่ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ anime HIME ครั้งนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。